ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นคู่ชกที่น่าจับตาอีกคู่ครับ ในคู่ที่ 2 ก็เป็นคู่มวยไทยนานาชาติครับ และก็แน่นอนครับ สำหรับการสัมภาษณ์วันนี้น่าจะมีปัญหาทั้งคู่ครับ เพราะว่าทางด้านขวามือผมครับ ชาริฟ 93 ยิมจากประเทศรัสเซียก็แหมภาษาอังกฤษก็ถือว่าได้นิดหน่อยนะครับ แล้วทางซ้ายมือเป็นหลาวินเซียนนี่ก็จากเมียนมาครับ เพื่อนบ้านครับ ก็จะมีอาจจะได้นิดหน่อยครับทางด้านภาษาอังกฤษนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าน่าจะคุ้นเคยกันพอสมควรครับ เพราะว่าทางด้านชาริฟก็มาเวทีมวยป่าตองบ่อย Many time you come in Patong to fight? Yeah. And last fight you lose, you fight with หนุ่มพังงา
Yes.
โอ้ แต่ทีแล้วนี่เจอของแข็งกับหนุ่มพังงาครับ ก็ถือว่า you lose.
Yes.
And tonight you think you win?
Win.
Sure?
Yes.
100%, 100%?
Yes.
Okay. And you good of punch or man punch?
Punch.
Elbow punch. Okay. You worry for fight with him? นี่ you fight with Myanmar.
Okay.
You worry? You
Yes.
กลัวไหม
I don't
ไม่ You don't worry. โอเค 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 เอาละครับ เอาครับ ทางด้านหลาครับ นี่จากประเทศเพื่อนบ้านครับ Last fight you come to fight here, very good fight.
Thank you.
And tonight you see the like the first time again in Patong.
Yeah, Patong.
You like, you finish him or not? You win, win.
Yeah, win.
How many percent you win?
100%.
100%.
Yeah.
You speak Myanmar to fan club,
Yeah.
FC.
အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။ ဒီညလည်းကျွန်တော်ကိုအားပေးကြပါဦး။ ကျွန်တော်အကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်ကျွန်တော်ကြိုးစားပါမယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။
เอาเลยครับ ถือว่าสนุกแน่ครับคู่นี้ครับ เพราะว่าพูดกันไม่รู้เรื่องครับ เพราะฉะนั้นต้องลุ้นบนเวทีครับ ดึงอยู่ในคู่ที่ 2 ครับ เพราะฉะนั้น 2 ทุ่มครึ่งต้องเปิดเลยครับ พลาดไม่ได้ครับ